ช่วงที่เท่าไหร่นะ1 2 3 4ช่วงที่ 6 นะครับ ของไทยแลนด์แบงค์เที่ยวสุดขีดเที่ยวย่านทองหล่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เบอร์เกอร์คิงสาขาทองหล่อปากซอย 4 นะครับ นี่ด้านหน้าก็เอ้ยไม่ใช่ด้านหน้าเข้ามาด้านในแล้วจะมีคำว่าอะไร since 1954อะไรสักอย่างนะโอเคต่อนะครับ Delivery <laughs> แล้วก็มีมงกุฎเพียบเลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นรูปเบอร์เกอร์นะครับ โอเค มงกุฎเพียบเลย ซึ่งผมดูผ่านๆตรงเนี้ย ผมนับได้แล้วอยู่ที่ประมาณ 18พอดี <laughs> เราเล่น 19มงกุฎโอเคขอบคุณครับ ได้เลยครับ เป็นเมนู มิลเชควานิลานะครับ ที่ผมชอบกินอยู่แล้วนะครับอันนี้ โอ้ต่อไปก็เมื่อกี้เป็นถุงใช่ไหม ให้ดูไปแล้วเนาะ ดูไปแล้วนี่ Home of the Whopper นี่ ก็คือบ้านของ Whopper ก็คือพูดง่ายๆว่าเบอร์เกอร์ที่เป็นเนื้อแล้วมีผักมีสลัดมีมะเขือเทศมีอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไป อันนี้มาดูรูปนี้บ้างครับ มีทั้งหมด 7 รูปด้วยกันนะครับ มีรูปบนสุดนี้จะเป็น เดี๋ยวโทษครับ เป็นเบอร์เกอร์นะครับ แล้วสังเกตดีๆว่าจะมีโลโก้เบอร์เกอร์คิงก็คือคิงสมชื่อเป็นพระราชาเลยนะครับ อันนี้โลโก้เก่าซึ่งเคยเป็นสมัยก่อนตอนนี้ก็เอามาทำใหม่แล้วนะครับ ก็มาเป็นโลโก้นี้ปัจจุบัน อันนี้คุณป้ากินเบอร์เกอร์อยู่ <laughs> อันนี้หนูน้อยใส่มงกุฎอยู่ มงกุฎมี 18 มงกุฎเอาไม่ใช่ <laughs> เกินเมื่อกี้นับเนี่ย อันนี้เป็น It's fun to eat at Burger King คือแปลว่าถ้าคุณสนุก ถ้าสนุกแน่ถ้าได้มากิน Burger King อันนี้ก็เป็นเหมือนในปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็นี่เป็นรูปแบบออกแนวแบบคล้ายๆไมเคิลแจ็คสันนิดนึงก็ดูหน้าตาเจเน็ตแจ็คสันอะไรอย่างเงี้ย Have it your way is the only way นะครับ โอเค แล้วบรรยากาศไปดูข้างนอก โอ้โห ตรงข้ามกับสเตย์บีชสวีทนะครับ โอเค ถ้าสนใจลองมารับประทานกันได้ครับ ที่เบอร์เกอร์คิงทองหล่อ ซอยปากซอย 4 นะครับ โอเค ไปพบกันต่อช่วงหน้าช่วงนี้ไปก่อนสักครู่หนึ่งครับ